Z PAY TV เสนอ มิถุนายนนี้กับความบันเทิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทาง StarWorld กระโดดขึ้นรถแท็กซี่สีเหลืองที่โด่งดัง และทำความรู้จักกับนิวยอร์กในมุมมองที่แตกต่าง และตกหลุมรักเมืองป่าคอนกรีตแห่งนี้ในวันศุกร์เรารักนิวยอร์ก คืนวันจันทร์มาหัวเราะไปกับครอบครัวสุดเพี้ยน เมื่อแม่ม่ายสาวมอลลี่ต้องกลับมาใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่อีกครั้ง เรื่องวุ่นวายจึงเกิดขึ้น ซีรีส์สุดดราม่าพร้อมความลับที่ถูกปิดบังไว้จะถูกเปิดเผยใน Scandal Season 2 มิถุนายนนี้ไม่มีช่องไหนจะน่าดูไปกว่า StarWorld ชมช่อง StarWorld ได้ทาง GMM Movie Channel ช่อง 400 มากขึ้นกับความสนุกแต่ราคาเท่าเดิม
ซื้อบริการเติมช่อง Z PAY TV รับสิทธิ์ 1 แถม 1 ดูฟรีเพิ่มอีก 30 วัน ที่ร้านค้าที่ร่วมรายการ พิเศษ ลูกค้า AIS One to Call รับค่าโทรทุกเครือข่ายฟรีสูงสุด 1,200 บาท ถึง 31 กรกฎาคมนี้